ครับผมเดินมากว่าจะเจอครับผม ในป่ายูคาไม่มีครับ ก็เลยเข้ามาดูป่าไผ่ครับผม เจอรังหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โหได้นอนเหนื่อยเลยครับ เดินป่ายูคา นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดลงมาดูครับผม กับผม ขึ้นมาแล้วครับ หัวน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวดูหัวน้ำก่อนครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว หัวน้ำก็พอมีนะครับ พอได้อยู่ครับผม โอเค ไปหากันต่อครับผม เผื่อมีครับเผื่อมีอีก ไปครับ ครับผม หาจน หมดแล้วครับไม่มีครับผมมีรังเดียวครับ ได้รังเดียวครับผม ป่ายูคา ครับ ขอบคุณที่ชมคลิปผมนะครับ ขอบคุณครับ